สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่อยู่ช่องไม่มีสาระนะครับวันนี้ก็อยู่กับ ไอ ดี เอฟ ซี นะจาก Diamond Diamond ไอ วี โอ้โหโดนเม็ดเดียวจาก Diamond ไอ วี สู่แดงนะครับวันนี้ก็ดันแบบเบาๆกันหน่อยนะโดนไปสองเม็ดนะไม่ตายไม่ตายสองควงเป็นปกติอยู่แล้วนะเปิดไปอีกเม็ดหนึ่งแตกนะครับเปิดโคโน่ไม่ทันนะครับผมโอเคไตหนึ่งนะครับผม
เขตปลอดภัย
มาไหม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 ไปไปโอ้โหสะเก็ดหัว ไตหนึ่งนะครับผมขึ้นยิงหัวไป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 หัวแตกหัวแตกสองเม็ด ไตหนึ่งสวย นี่ก็ดันแต้มแบบเบาๆนะครับผมอย่าคิดมากนะหัวแตกสองเม็ด โอ้โหเข้าหัวแค่ยี่สิบแปดครับผมอัดตัวเลยดีกว่าเรียบร้อย ไปไป โอ้โหอัดตัวโนหนึ่งนะ วันนี้ก็เล่นกันแบบเบาๆนะครับผม ตื่นเลยไปไปหัวแตกเรียบร้อยแตกหนึ่ง
ผมเจอตัว
ไปแตก โอ้โห ทำเลย
ตามเมื่อกี้ก็สองรอบเลยนะ
หัวแตกโอ้โหหัวสี่เมตรเด้อผู้ชม
มันกำลังขึ้นไปชั้นสองตอนันี้
เอามันมันยกขึ้นมาห วแตก ไปหนึ่ง หัวแตกโอ้โหเรียบร้อยแตกหนึ่ง ไปไปอัดตัวไปเลย ไตหนึ่งนะไตหนึ่ง มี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 กด skill เรียบร้อยโอ้ไตหนึ่ง เลือดสองร้อยแปดสิบหรือเปล่าท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยมีรถมามีรถมา อุ้ยชุบเพื่อนไม่ได้ท่านผู้ชม รอยิงนะรอยิงนะ ไอ้ยามันจะทำอะไรของมันเนี่ย ทำอะไรเอ่ยเอามาเราเปิดไปโอ้โหไม่โดน ปาไปโอ้โหไว้วะ อ๋อมันวิ่งกระโดดข้ามไอ้วอลได้ไงเดี๋ยวไตหนึ่งขอไตหนึ่ง สามเลยนะ เดี๋ยวมันก็ตาย เอาโดนลัดคิวเฉยเลย มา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  มาไปขอไตไตหนึ่ง ช่วยเพื่อนเลย เรียบร้อยเดี๋ยวเวลาฮีโร่ สองชาร์จนะ ไปไปไป สองชาร์จสองชาร์จไปไป ไม่โดนไม่โดนโอ้โหไม่ตายสักตัวเลยท่านผู้ชม ไตหนึ่ง มาสิ โอ้โหโดนเพื่อนลัด ไตหนึ่งนะไตหนึ่งไปไปหัวแตกโอ้โหโอ้โห อุ้ยโดนซ้ายเข้าไปไป อัดตัวไปเลยอัดตัวไปเลย ไตหนึ่ง เอามาเลยดันขึ้นไปเลยนะ เข้าไปเลยเข้าไปเลยไม่ต้องมีไตหนึ่ง ไตสองโอ้โห ดีเลยเหลือเกิน เปิดไปโอ้โหเอาโดนโดนสะกิดแค่นี้ก็ตายแล้วเหรอ
พี่หายคนหาย
คนหายไหนคนหายเรียบร้อยโอ้โหอยู่ในการคำนวณ เปิดไป หัวแตกไตหนึ่งไตหนึ่ง ไตหนึ่งนะไตหนึ่ง เปิดไปหัวแตกหัวแตก เออไตหนึ่ง ร้อย กด skill ไปเลยกด skill เลยเปิดไปโอ้โดนเม็ดหนึ่งกดแตกกดแตกแล้วกดแตกแล้วเปิดไปแตก แตกแน่นอนนะแบบนี้ อัดไปเลยอัดตัวไปเลยไตหนึ่ง ทำไปเลยนะท่านผู้ชม ไปไปโอ้โหยิงตอนเป็นลิงนะท่านผู้ชมโอ้โหโดนสะเก็ดหัวด้วย ซ้ำเลยนะเรียบร้อย ไปไปโอ้โหไม่ตาย ไม่มีตัววิ่งออกมาเปิดไปโอ้โหตายอีกหนึ่ง ซ้ำเลยอุ้ยผมโดนโดนไม้วอน ตายอีกหนึ่ง สวย เปิดไปเลยเปิดไปเลยโอ้อัดตัวโน่นหนึ่งอัดตัวเอออัดตัวไปเลย ตายอีกหนึ่งนะตายอีกหนึ่ง สวยเลยสวยเลย ไอ้ข้างล่างมีข้างล่างมีไปหัวแตกโอ้แดงแป๊ดไม่ตาย โอ้ข้ามาตาย โอ้ถ้าไม่มี skill นี่ผมแตกไปแล้วนั่นน่ะแล้วผมก็ลนไงวางไม่บอลไม่ถูกไม่มีไม่มีไปโอ้โหแดงแป๊ดไม่ตาย ตายอีกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาเสียมาเสีย ไปไปไป ลูกซอง ไปไปโอ้โหแตกสองเม็ด โอ้โหโดนระเบิด <laughs> มันโดนระเบิดตัวเองตายแล้วมันชม มีไหนมีไหน ออกมาออกมา ไปไปหัวแตก โอ้ เรียบร้อยนะผมก็ตอนนี้ บวกเจ็ดสิบสอง มาดูตาต่อไปนะโอ้โห
บอก
Diamond ไอ
บอกแบบไม่มีเส้นตรงอ่ะ
วี โอ้เรียบร้อยแดงเรียบร้อยนะจาก Diamond ไอ
ตรงเส้น
วีสู่แดงนะก็ดันเบาๆวันนี้ก็ดันเบาๆนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นดันหนักนะอันนี้บวกสิบหกแต้มนี่ก็เล่นเพิ่มนะครับผมอันนี้ก็เล่นเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมก็บวก บวกไปอีกห้าสิบเจ็ดแต้มก็โอเคเรียบร้อยนะครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย